นี่อาจเป็นทางออกเมื่อแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้ามีราคาแพง BMW ผสานขุมพลังไฟฟ้าทำงานร่วมกับไฮโดรเจน วิ่งไกลทะลุ ห้าร้อย กิโลเมตร สนับสนุนโดย เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ปัจจุบันแม้ว่ากลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่จะได้รับความนิยมอย่างมาก จากการผลักดันเพื่อเปลี่ยนผ่านสู่สังคมคาร์บอนต่ำ บวกกับราคาด้านพลังงานน้ำมันที่มีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในบางประเทศ ด้วยเหตุผลดังกล่าว รถยนต์พลังงานทางเลือกจึงถูกผลักดันและเป็นที่สนใจของลูกค้ามากขึ้น ซึ่งปัจจุบันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ทว่าขณะที่กระแสและแนวโน้มเทไปฝั่งรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งขุมพลังทางเลือกที่หลายค่ายพยายามพัฒนาเพื่อออกสู่ตลาด อย่างเช่นขุมพลังไฮโดรเจน โดยล่าสุดเมื่อราว สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา BMW บริษัทยานยนต์ชั้นนำของโลกจากเยอรมนี ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าไฮโดรเจน BMW ไอ เอ็กซ์ ไฟว์ Hydrogen Fuel Cell โดยค่ายพร้อมแล้วที่จะส่งรถยนต์กลุ่มแรกราว หนึ่งร้อย คันให้กับกลุ่มต่างๆ เพื่อทดสอบ สาธิต สำหรับเก็บข้อมูลเพื่อใช้พัฒนาระบบต่างๆ ก่อนจะเริ่มผลิตเวอร์ชันสำหรับจำหน่ายจริงในเร็วๆนี้ กว่า สี่ ปีที่ BMW มีความพยายามพัฒนาระบบและขุมพลังขับเคลื่อนโดยเชื้อเพลิงไฮโดรเจน โดย BMW ไอ เอ็กซ์ ไฟว์ Hydrogen นั้นถูกเผยแนวคิดครั้งแรกที่งาน Frankfurt International Motor Show เมื่อปี สองพันสิบเก้า ในขณะที่ค่ายยานยนต์ต่างๆ พากันล้มเลิกการพัฒนาระบบขับเคลื่อนดังกล่าว แล้วหันมามุ่งหน้าสู่ขุมพลังไฟฟ้าแบตเตอรี่แทน สำหรับการพัฒนาขุมพลัง hydrogen fuel cell ของ BMW นั้น ได้รับความร่วมมือจาก Toyota ซึ่งถือได้ว่าเป็นค่ายที่ทุ่มเทและทุ่มทุนพัฒนาชุดขับเคลื่อน hydrogen fuel cell มากกว่าใคร โดย BMW ไอ เอ็กซ์ ไฟว์ Hydrogen Fuel Cell ตัวถังถูกประกอบขึ้นในศูนย์วิจัยและนวัตกรรมมิวนิกประเทศเยอรมนี โดยเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนั้นมาจาก Toyota แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนประสิทธิภาพสูงที่พัฒนาขึ้นโดยเฉพาะสำหรับ BMW ไอ เอ็กซ์ ไฟว์ Hydrogen และเทคโนโลยี BMW eDrive Generation ที่ ห้า ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าคันดังกล่าวนั้นมาพร้อมกับพละกำลังสูงถึง สองร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ หรือราว สี่ร้อยหนึ่ง แรงม้า สำหรับเชื้อเพลิงไฮโดรเจนนั้นจะถูกเก็บไว้ในถังทนแรงดันสูงขนาด เจ็ดร้อย บาร์ สองถัง โดยถังที่หนึ่งติดตั้งตำแหน่งกลางตัวรถ และอีกถังใต้ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลัง วัสดุทำจากพลาสติกเสริมด้วยใยคาร์บอนไฟเบอร์ สามารถจุเชื้อเพลิงได้ หก กิโลกรัม ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยสี่ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ก่อนที่จะต้องแวะเติมเชื้อเพลิงอีกครั้ง ซึ่งจะใช้เวลาในการเติมราว สามถึงสี่ นาที ด้วยระยะการวิ่งมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อเชื้อเพลิงหนึ่งถัง บวกกับระยะเวลาในการเติมที่รวดเร็ว จะช่วยให้การเดินทางระยะไกลนั้นทำได้ต่อเนื่องเหมือนกับรถน้ำมัน ต่างกันที่ bmw ไอ เอ็กซ์ ไฟว์ Hydrogen นั้นจะไม่มีการปล่อยมลพิษนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเข้าใกล้ความเป็นจริงเข้าอีกขั้นแล้ว สำหรับรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง hydrogen fuel cell ของ BMW แม้ว่าส่วนใหญ่ค่ายยานยนต์จะพุ่งเป้าไปที่รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่เป็นหลัก แต่สำหรับ BMW นั้น พวกเขายังมองว่าขุมพลังที่ขับเคลื่อนด้วยไฮโดรเจนนั้น จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต หากมีการพัฒนาและสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าเวอร์ชันจำหน่ายจริงของ bmw ไอ เอ็กซ์ ไฟว์ Hydrogen นั้นจะถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ และจะได้รับการตอบรับที่ดีเท่าที่ควรหรือไม่ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง น่าสนใจหรือไม่กับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาหรือต้องการรถมือสอง แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ราคาถูก ออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ